สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้โบจะมาแนะนำสาวๆนะคะในการแพ็คกระเป๋าไปที่โรงพยาบาลกันนะคะในวันคลอด เพราะว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้านะคะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่เราจำเป็น นะคะ นอกจากนั้นก็บางคนก็อาจจะมีแบบของกินขนมขบเคี้ยวไปบ้างนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวโบมาดูกันก่อนนะคะว่ากระเป๋าขนาดไหนที่โบจะถือไป ขนาดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น ของเคสคริสตัลนะคะ จะใช้อันไหนก็ได้ นะ แล้วแต่ความสะดวก แต่ตัวนี้คือมันจะกันน้ำ โบก็เลยเออใช้กระเป๋าแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว พอฉุกละหุกอะไร หรือว่ามีฝนตกมีอะไรนะคะ ก็จะได้ไม่มีปัญหาของก็จะได้ไม่เปียกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากของใช้ส่วนตัวของโบก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ชุดที่โบจะเตรียมไปนะคะ ก็จะเป็นชุดแสก ชุดยาวนะคะ ก็ เป็นชุดแสกยาวประมาณนี้นะ แล้วแต่ความชอบเลย เพื่อนๆจะเตรียมเป็นแบบชุดที่ใส่สบายนะคะ เป็นผ้านิ่มๆ แล้วก็ไม่รัดรูปมาก มีเผื่อไว้ด้วยนะคะ โบก็จะ มีเป็นเสื้อ ประมาณนี้นะคะ คือแบบเป็นเสื้อผ้าฝ้ายที่ใส่สบายและที่สำคัญ ด้านหน้าจะต้องมีกระดุมนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาให้นมลูกนั่นเอง <laughs> ที่โรงพยาบาลนะคะ ปกติถ้าเกิดว่าไม่ใช่การผ่าคลอดเนี่ย ก็คนไข้ก็จะใส่แบบชุดสบายๆนะคะ เป็นชุดที่เตรียมไปเอง ดังนั้นเราก็จะต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วแบบบางทีคุณสามีก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย ภรรยาจะใส่เสื้อผ้าอะไร จะนู่นนี่นั่นอะไร จะได้ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ คือไม่ต้องเป็นภาระให้สำหรับคุณพ่อบ้านนะ กางเกงนะคะ กางเกงตัวนี้จะเป็น เป็นผ้านิ่มๆนะคะ หัวยืด บางคนจะใช้เป็นกางเกงที่ ผูกตรงหัวก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย อันนี้โบ เป็นกางเกงยืดๆนะคะ ซึ่งผ้านิ่มมาก ก็นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกชุดชั้นใน แล้วก็จะเป็น อุปกรณ์ที่จำเป็นนะคะ ก็จะมี นอกจากชุดชั้นในแล้วก็จะเป็นถุงเท้าสำคัญมาก เพราะว่า บางทีอากาศเย็น บางทีอากาศอุ่นนะคะ ที่เยอรมันเราบางทีไม่สามารถที่จะ กะได้ว่าเฮ้ยมันอุ่น มันเย็น บางทีตอนกลางคืนนะคะ อากาศจะเย็น จะต้องเตรียมถุงเท้าไปด้วย ส่วนชุดชั้นในนะคะ ที่แนะนำให้เตรียมไป เสื้อชั้นในที่สำหรับคุณแม่นะคะ สามารถที่จะปลด ตรง ด้านหน้าเพื่อที่จะให้นมลูกน้อยได้นะคะ แบบนี้ อย่างนี้นะคะ ตัวนี้มันจะปลดได้นะ มันก็จะสะดวกนะคะ คือโบคิดว่า คุณแม่หลายๆคนก็คงจะเตรียมไว้เรียบร้อย แต่ ในเรื่องของไซส์โบแนะนำว่าให้ซื้อขนาดใหญ่กว่าปัจจุบันตอนที่ขนาดท้องนิดนึง เพราะว่าช่วงที่แบบ เรามีน้ำนมนะคะ หน้าอกของเราก็จะแบบ ใหญ่ขึ้นใช่ไหม ก็ขอให้ซื้อแบบขนาด ใหญ่ขึ้นสักไซส์ถึงสองไซส์นะคะ มันจะดีมากเลยนะ นอกจากนั้นก็จะมีผ้าขนหนู อันนี้ พับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดร่างกาย แล้วก็จะมีพวก เมคอัพนิดๆหน่อยๆนะคะ แนะนำว่าให้ใส่เป็นกระเป๋าใบ แบบประมาณขนาดประมาณนี้นะคะ จะพอดีมาก แล้วก็แนะนำว่าทุกอย่างคือขอให้เป็นขนาดเล็กที่สุด หรือไม่ก็จะแบบ เอาไปเฉพาะพวก sample ที่แบบได้มาฟรี หรือว่าได้มาเวลาไปซื้อของอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือต้องเข้าใจว่าเออบางอย่างเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแบบของชิ้นใหญ่ไปขนาดนั้นให้มันหนักถูกไหม คือแบบในช่วงเวลาที่อยู่โรงพยาบาลก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหยังไงล่ะ คือไม่ต้องจัดเต็มอะค่ะ คือให้แบบดูโอเคสุขภาพดีนะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นของ Cetaphil นะคะ เจลล้างหน้า แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ของ Cetaphil เหมือนกันนะคะ ขนาดจิ๋วมากตัวนี้ ใกล้จะหมดแล้ว โบก็เลยเออเดี๋ยวไป ใช้ มันก็จะได้หมดพอดี ตัวนี้โบซื้อมาใหม่นะคะ เพราะอันเก่าหมดแล้ว ตัวนี้จะเป็นรุ่น ทู in วัน นะคะ แล้วก็จะมีลิปบาล์มนะคะ ตัวนี้เป็นของ Blistex นะคะ ที่โบใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นพวก sample ต่างๆ ที่โบเตรียมไปก็จะมี ของ Etude House นะคะ ผ้าขนาดประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะใช้ได้ สอง วันนะคะ ถึง สาม วันได้เลย ถ้าใช้ประหยัดนะ ต่อไปก็จะเป็นแชมพูนะคะ ตัวนี้โบก็ไม่เคยใช้แต่ว่ามันได้ sample มาโบก็เลยเออเดี๋ยวไปลองดู ของ Origin Make a Difference Plus นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Eye Cream อุปกรณ์แต่งหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวนี้จะเป็น Benefit Professional นะคะ บี บี Cream โบก็จะใช้ของ Kiehl's นะคะ Actively Correcting and Beautifying บี บี Cream ผสมวิตามินซีนะคะ ที่สำคัญมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ plus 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 คือแบบเต็มที่กันแดดไม่ต้อง ตัวนี้ บี บี ตัวเดียวนะคะ ก็เอาอยู่แล้ว สีที่โบใช้คือสี Natural นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งนะคะ ตัว favorite ตัวนี้ก็ Benefit Hello Flawless นะคะ สี All the World's My State Beige นะคะ มี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วย ในส่วนของปากนะคะ รู้สึกว่าจะเยอะมาก ตัวนี้จะเป็น Fresh Cherry Tints นะคะ ของ Etude House Lip Gloss นะคะ ของ Benefit แล้วก็มี Lip Gloss อีกตัวหนึ่ง ถ้าแบบต้องการความวาวมาก โบก็เลยหยิบของ Dior ไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหอมขนาดเล็กๆจิ๋วแบบนี้นะคะ ไปด้วย ตัวนี้จะเป็นของ Marc Jacobs Dot นะคะ ตัวนี้จะแบบกลิ่นหวานมากๆ แล้วก็โบว่ามันเหมาะกับช่วงสปริงด้วยนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง นอกจากบัตรสุขภาพแล้ว สิ่งที่โบต้องถือไปด้วยนี่ก็คือ เขาเรียกว่า Mother Passport นะคะ ซึ่งเป็นพาสปอร์ตสำหรับคุณแม่นั่นเอง ในนี้ก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยสำหรับตัวเราเองแล้วก็ประวัติของเราประวัติของลูกนะคะ ทุกอย่าง แล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ ตัวนี้สำคัญมากเลยจะต้องเตรียมไว้ในกระเป๋านะคะสำคัญสุดๆ ถัดไปนะคะมาดูว่าสิ่งที่โบจะต้องเตรียมไปให้เจ้าตัวเล็กมีอะไรบ้าง ซึ่งที่จริงแล้วก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โบก็แพ็คไว้ในถุงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไร สิ่งแรกคือ จะเป็นครีมทาตัวนะคะ เพราะว่าเด็กทารกเนี่ยอาจจะแบบมีผดผื่นมีอะไรบ้างนะคะ โบก็จะต้องเตรียมตัวนี้ไป ส่วนสำหรับการอาบน้ำนะคะ ต่างๆที่โรงพยาบาลเขามีนะ ชุดที่จะใส่กลับบ้านนะ โบก็เลือกเป็นตัวนี้นะคะ น่ารักมาก ซักเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วง <laughs> คือแบบ ตัวนี้ที่จะต้องเป็นขายาว แล้วก็จะมีอย่างนี้ด้วย เป็นคล้ายๆชุดนอนนะคะ ชุดหนึ่งก็เตรียมไป ถ้าเกิดว่าวันนั้นอากาศแบบ โอ้โห ร้อนอบอ้าว ก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ แขนสั้น แล้วก็ขาแบบนี้นะคะ เผื่อไว้ถ้าแบบอากาศเย็น อากาศร้อนนะ แล้วก็มีหมวก น่ารักเปล่า I love mom and dad นะคะ ตัวนี้โบได้มาจาก เอช แอนด์ เอ็ม สิ่งที่สำคัญก็คือถุงมือ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขูดหน้าตัวเองนะคะ จะต้องมีถุงมือ ถุงเท้าเผื่อไว้ ถุงเท้าน่ารักไหม <laughs> สีสัน เตรียมของก็ตื่นเต้นไปด้วยนะ แบบเฮ้ย <laughs> ใกล้จะถึงวันแล้วเหรอ อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีรองเท้า อันนี้จำไม่ได้ว่าได้มาจากที่ไหน เดี๋ยว ขอดูแป๊บ อ่าจาก เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกันนะคะ ส่วนมากโบก็จะซื้อแบบของมาจาก เอช แอนด์ เอ็ม หรือไม่ก็ ซี แอนด์ เอ นะคะ เขาก็จะมีพวกเสื้อผ้าสำหรับเด็ก แล้วก็แบบ ผ้าดีด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นรองเท้าน่ารักไหมแบบ เป็นน้องหมา ติ๊งติ๊งติ๊ง เตรียมของไปก็แบบเฮ้ยอยากเห็นหน้าเร็วๆจัง นอกจากนี้นะคะ นอกจากเสื้อผ้าที่จะต้องเตรียมไปให้น้องเขาแล้ว ก็จะต้องเตรียม ที่นั่ง สำหรับน้องเขาด้วย อันนี้โบไม่ได้เอามาโชว์นะ มันจะเป็นที่นั่งสำหรับ ที่เอาไว้ในรถนะคะ สำหรับเด็กทารก แล้วก็เอาไว้สำหรับเดินทางนะคะ ตัวนี้ สำคัญมากเพราะว่าตามกฎหมายของประเทศเยอรมันเนี่ย เขาจะไม่ให้แบบ คุณแม่นั่งแล้วก็อุ้มลูก ไม่ได้เลยนะคะ และจะต้องสวมเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ อีกอันนึงที่โบลืมโชว์ สิ่งที่เตรียมไปด้วยนั่นก็คือตัวนี้นะคะ เผื่อจะแบบว่า มีอ้วกระหว่างทางหรือแบบ จะต้องนะเผื่อไว้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่โบซ่อนไว้เมื่อกี้ในกระเป๋าลืมเอามาให้ดู ก็เป็นตัวนี้นะคะ ถามว่ามันคืออะไร มันก็คือแผ่น ที่ ใช้สำหรับ กันน้ำนม จากเต้านะคะ ที่มันจะเลอะ กับ เสื้อชั้นในนะ ตัวนี้ นะคะ มันช่วยได้ โบก็มีหลายๆตัว ตัวนี้จะเป็นแบบ sample นะคะ แพ็คใหญ่เหมือนกัน คือแบบมันต้องใช้ทุกวันนะคะ เวลาที่แบบเราจะต้องออกไปไหน หรือแบบน้ำนมมันไหลเยิ้มเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องใช้ตัวเนี้ยค่ะมาช่วย ไม่งั้นมันก็จะเยิ้มก็จะเลอะเสื้อเลอะ เสื้อชั้นในนะ มันดูไม่โอเค ดูไม่ ดูไม่ดีเลย <laughs> นอกจากนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของวิตามินนะคะ อันนี้โบจะไม่ขอพูดถึงว่ามีวิตามินอะไรยังไงบ้างนะคะ คือจะต้องแบบห้ามลืมเลยว่า วิตามินแต่ละตัวที่คุณทานอยู่ หรือว่าที่คุณจำเป็นจะต้องทานเนี่ย จะต้องเอาไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบางทีโรงพยาบาลเขาอาจจะให้มาบ้าง หรืออาจจะไม่ให้นะคะ จะมีครีมสำหรับทารอยแตกลายนะคะ ห้ามลืม นะ ถึงแม้ว่ามันจะแตกลายแล้ว ของโบน่าแตกลายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เดือนที่เก้านะคะ แตกลายแบบ ไม่เหลือเลย แล้วแบบโบแบบ โอ๊ย ฉันทำไม ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยมันเป็นธรรมชาติของคุณแม่นะคะ ที่จะต้องมีความอดทนนะคะ ไม่ว่าจะดูแย่ ดูอ้วน ดูดำ หรือว่าจะมีรอยแตกลายเราก็จะต้องรับได้นะคะ เพื่อ ลูกน้อยนะคะ ขอให้ลูกน้อยสุขภาพดีแค่นั้นก็พอนะ ส่วนตัวโบเองนะคะ ถึงแม้เราจะดูแย่ลงหรืออาจจะแบบ เฮ้ย ฉันอ้วนขึ้นเผละผลาเสื้อผ้าต้องใส่ไซส์ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าไปคิดถึงถึงในจุดนั้นนะคะ คิดถึงจุดที่ เออ เราจะได้เห็น ลูกของเรานะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นลูกที่มีสุขภาพดีนะคะ ก็โบก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ ที่ใกล้จะคลอดหรืออยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะ วันไหนที่โบคลอดแล้ว เดี๋ยวโบจะมาอัปเดตกัน ไม่มั่นใจว่าอาจจะได้อัปเดตใน โซเชียลแคมนะคะ หรือว่าอาจจะได้ทำวิดีโอแบบนี้ไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันแน่นอนเลยนะจ๊ะ ถ้าใครที่อยากจะ คลิกไลค์นะคะสำหรับเพจของโบก็สามารถที่จะเข้าไปคลิกได้นะคะ เดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์ ลงไปที่ description box นะคะ ให้สาวๆได้เข้าไปคลิกกัน ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามชม วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ